มาดูกันที่ทาง ซี พี Extra นะครับได้ จัด โดยแม็คโครและโลตัสเนี่ยนะครับเดินหน้าเคียงข้างเกษตรกรไทยนะครับผนึกกำลังกับทางกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ครับรับซื้อมังคุดและผลไม้ภาคใต้ในฤดูกาลตั้งเป้ารวมกว่า หนึ่งล้านกิโลกรัมนะครับกระจายสู่สาขาแม็คโครและโลตัสทั่วประเทศเพื่อช่วยเกษตรกรกว่า สองพันหกร้อย ครัวเรือนแก้ไขปัญหาผลผลิตล้นตลาดครับ
ซี พี Extra โดยแมคโครและโลตัส มุ่งมั่นสนับสนุนและเคียงข้างเกษตรกรไทย โดยร่วมกับกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ รับซื้อผลผลิตจากเกษตรกรภาคใต้ อาทิ มังคุด ลองกอง และง้อโรงเรียน จำหน่ายที่แมคโครและโลตัสทั่วประเทศ โดยได้รับเกียรติจากนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยม อธิบดีกรมการค้าภายใน ร่วมเป็นประธานเปิดกิจกรรมและเยี่ยมชมการจำหน่ายผลไม้ภาคใต้แมคโครและโลตัสตั้งเป้ารับซื้อผลไม้ภาคใต้ฤดูกาลนี้รวมกว่า หนึ่ง ล้านกิโลกรัม โดยเฉพาะมังคุดกว่า หกแสน กิโลกรัม พร้อมจัดเทศกาลผลไม้ภาคใต้ เพื่อสร้างกระแสความนิยมบริโภคผลไม้ไทย และช่วยกระจายผลผลิตของเกษตรกรถึงมือผู้บริโภคทั่วประเทศ อีกทั้งช่วยให้เกษตรกรกว่า สองพันหกร้อย ครัวเรือนมีรายได้อีกด้วย
พี่น้องเกษตรกรภาคใต้ก็เป็นช่วงที่เก็บเกี่ยวผลผลิตมังคุดนะครับซึ่งตอนนี้เองนะครับต้องขอบคุณทาง ซี พี Extra นะครับที่มาร่วมกันกับ Lotus เองก็รับซื้อมาแล้วก็มาจัดจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนนะครับบรรจุในกล่องเรียบร้อยเลยสวยงามนะครับก็ถือว่าต้องช่วยกันนะครับซึ่งปีนี้เองก็ผลผลิตเพิ่มขึ้นจากปีก่อนค่อนข้างแยะนะครับก็ถือว่า เราก็ทำงานกันอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดจุดรับซื้อตลอดจนการจัดอีเวนต์ต่างๆนะร่วมกัน
ซี พี Extra นะคะ เราก็มีสาขาของทั้งแมคโครและโลตัสรวมกัน เจ็ดสิบสาม จังหวัดเนี่ย สองพันแปดร้อย สาขานะคะ เราก็ถือว่าอันนี้เป็นเครือข่ายห้างที่อยู่ใกล้ชิดผู้บริโภคมากนะคะ ก็เป็นภารกิจสำคัญของเราซึ่งเราทำมาโดยตลอดนะคะ แมคโครโลตัสเราก็จับมือกับกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะคะ เราก็ช่วยเป็นแหล่งกระจายสินค้าที่ขายอยู่ที่ทั้งแมคโครและโลตัสเนี่ยรับรองได้ว่าคุณภาพดีนะคะ
ปีนี้นะครับในโครงการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับในการรับซื้อผลผลิตผลไม้ทางภาคใต้นะครับปีนี้เราตั้งเป้านะครับในส่วนของแมคโครโลตัสร่วมกันนะครับก็อยู่ที่หนึ่งล้านกิโลหรือ หนึ่งพัน ตัน ซึ่งหลักๆผลไม้ก็จะเป็นมังคุดนะฮะที่เป็นราชินีผลไม้ในช่วงนี้
เราตั้งเป้าที่จะรับซื้อผลผลิตที่ล้นตลาดอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งจะครอบคลุมเกษตรกรกว่า สองพันหกร้อย ครัวเรือน จะสร้างเงินทุนหมุนเวียนให้กับกลุ่มเกษตรกรเนี่ยกว่า สามสิบ ล้านบาทครับ
ที่ผ่านมา ซี พี Extra ได้ร่วมกับกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ได้รับซื้อลำไยผ่านโครงการลำไยปันสุขคืนสุขสู่ชุมชน เพื่อช่วยเกษตรกรผู้ปลูกลำไยภาคเหนือมีเงินหมุนเวียนกว่า สี่สิบ ล้านบาท